ตอนนี้เราจะมาอยู่ใน หัวข้อที่ 5 แล้วนะคะ ใกล้จะจบเรื่องของ ขยายความเรื่องกริยาแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อ อันที่ 5 ซึ่งจะสำคัญ พอๆกับหัวข้ออื่นเลย หัวข้อ อันที่ 5 เราจะพูดถึง Modalverben Modalverben ก็คือกริยาเสริม หรือเป็นกริยาช่วยนั่นเองนะคะ โดยปกติเนี่ย จะมีที่ 6 คำ เขาบอกว่ามีที่ 6 คำ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เราจะบวกไปให้อีกอันหนึ่งก็คือคำว่า möchten ที่แปลว่า อยากจะนะอยากจะอะไรอย่างเงี้ยต้องการ ได้ เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Modalverben เนี่ยคุณจะใช้บ่อยมากบ่อยจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นกริยาเสริมกริยาช่วยที่จะมาขยายความในประโยคของคุณนั่นเอง นะคะ เพื่อที่จะใช้กับกริยาอื่นที่มัน มาเสริมการกระทำเข้าไป เดี๋ยว เวลาดูรายละเอียดในการแต่งประโยคคุณก็จะเห็นอ่ะ Modalverben มันทำงานแบบนี้นี่เอง เนาะ ต่อมานะคะ Modalverben มันจะช่วยแสดงความเป็นไปได้ ความสามารถความตั้งใจอะไรก็ช่างนะคะ เป็นการขยาย ความหมาย การเสริมความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง เหมือนเดิม Modalverben เราจะพูดทั้งหมด 7 คำ เพราะฉะนั้นจะแยกเป็นประมาณ 3 คลิปนะคะ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป เพราะเพิ่งจะอธิบาย สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย สำหรับคนที่เริ่มต้นเลย เพราะฉะนั้นจะละเอียดนิดหนึ่ง ในการช่วยๆกันพูดเรื่องออกเสียง ถ้าเพิ่งออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สาวขแมร์บุรีรัมย์ มาอยู่เยอรมันได้ก็ไม่กี่ปีเนาะ เริ่มจากช่อง infinitive infinitive จำได้นะคะ มันคือกริยาช่องที่ 1 ที่ยังไม่มีการผันอะไรเลย modal verb หรือที่เป็นพหูพจน์ก็คือ modal verben นะคะ เรามาดูกันนะ เริ่มจาก können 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 หมายถึงสามารถ อันที่สองเราจะพูดถึง เป็น3อันก็ได้นะพูดถึงนะคะ อันที่สองนะคะ Müssen müssen หมายถึงต้อง ต้องเลยนะคะ ต้องกระทำ ต้องใช้ ต้องได้ ต้องนั่นเอง อันที่สาม wollen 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 นี่ก็คือถ้าแปลเป็นไทยแล้วมันก็คือ ต้องการเหมือนกันนะคะ ต้องการอยากจะ ได้เหมือนกันเนาะ wollen เอาคำว่าต้องการและอยากจะนะ มันจะอยู่ที่ สถานการณ์ว่าคุณจะใช้ แต่ง <laughs> ประโยคอะไร แล้วก็การที่มันจะแปลเป็นไทยเนี่ย ค่อนข้างที่การแปลเป็นไทยอ่ะ เราจะเน้นการสละสลวยใช้ ความหมาย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพึ่งคิดว่าคำว่า wollen ของพึ่งเนี่ย แปลเป็นคำว่าต้องการหรืออยากจะก็ได้ ต่อมา เรามาเริ่มการผัน แปลว่าคลิปนี้เราจะทำความรู้จักกับ können ที่แปลว่าสามารถ müssen ที่แปลว่าต้อง wollen ที่แปลว่าต้องการหรืออยากจะทำนะคะ เรามาดูกัน การผันในกริยา können können เริ่มจาก ในชุด Modalverben นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ ich du er es sie เลย 3 บรรทัดเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเลย มันจะไม่เหมือน อันก่อนๆละที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ du er es sie ถูกไหมคะ ถ้าเจอ Modalverben ชุดเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มตั้งแต่ ich du er es sie เลย ที่มีการเปลี่ยนแปลง เพิ่งจะมาร์กสีแดงให้ ถ้าอะไรนี้ที่มันผิด แปลกประหลาดจากที่เราเรียนมานะคะ จะได้รู้ว่าพอมาถึงจุดนี้และสีแดงคือสิ่งที่เราจะต้องจำเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้น können können คือความสามารถ สามารถที่จะทำ สามารถเกิดขึ้นได้ สามารถเป็นไปได้ นะคะ สามารถ Ich จะใช้คำว่า kann เป็นสีแดง เพราะว่าต้องจำนะคะ Ich kann du เราก็เอา kann มาก่อนนะคะ และเติม st ให้เขา เพราะใช้กับ du อันเนี้ยถ้าเป็นสีดำเนี่ยเราเรียนมาแล้วนะคะสังเกตไหมเพราะมันมาจาก können ปกติเราจะตัดเว็บธรรมดาเนี่ยเราจะตัด an ทิ้งใช่ไหมคะ แล้วเอาคำหน้ามา แต่ว่า Modalverben มันจะพิเศษขึ้นมา ท่องเลยนะคะ ich ฉัน kann สามารถ ich kann ฉันสามารถ du เอาคำว่า kann มาด้วยและเติม st ให้ เพราะว่าใช้กับ du ต้องลงด้วย st นะคะ du kannst er es sie จะใช้เหมือน ich เพราะฉะนั้น ใช้คำว่า kann พหูพจน์จะง่าย เพราะว่าเพิ่งบอกว่าชุด Modalverb ปกติแล้วจะเปลี่ยนตรง ich du er es sie นะ พอมาเจอพหูพจน์ ถ้าเป็นพหูพจน์ wir sie sie เราจะใช้ช่อง infinitive ได้ เพราะฉะนั้น ลอกเข้าไปเลย ส่วนเหมือนเดิมช่อง ihr ที่หมายถึงคุณที่สนิทกันสองคนถูกไหมคะ พวกคุณนั่นแหละที่คุยต่อหน้ากัน เราสามารถทำแบบปกติได้เลย ก็คือว่าเอา an ทิ้งนะคะ เอา an ทิ้ง และเติม t เข้าไป เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ มา สรุปก็คือ können ที่แปลว่าสามารถ พึ่งอยากให้ทุกคนจำสเต็ปให้ได้ นิดนึงคือผ่านหู ผ่านการฟังก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยคุณได้ในอนาคตในการแต่งประโยคในการตอบคำถามในการพูดได้อย่างมากเลยนะคะ ถ้าคุณรู้แต่ละสเต็ปรู้แต่ละคลิป พึ่งเชื่อว่าการสอบ R1 ของคุณผ่านฉลุยแน่นอน หัดพูดเยอะๆ แล้วก็ท่องตามที่เพิ่งบอกนะคะ Können สามารถ Ich kann ฉันสามารถ Du kannst Du kannst คุณสามารถ ซึ่งเวลาอ่านเนี่ยเพิ่งจะใช้สำเนียงคนไทยนะคะ แต่เวลาพูดเนี่ยให้คุณพูดแบบเมโลดี้ของฝรั่งได้ ถ้าคุณอยากจะทำ แต่เวลาเพิ่งอ่านเนี่ยเพิ่งจะอ่านสำเนียงคนไทยนะคะ Er sie es kann Wir können Ihr könnt Sie sie können จบละนะคะ การผันของ können ต่อมาเราเริ่ม müssen คือต้อง müssen คือต้อง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ ich du er es sie เพราะฉะนั้นเริ่มเลยก็คือ ich muss ใส่ตัว u ธรรมดานะคะ เป็นสีแดงเพราะมีการเปลี่ยนแปลง พอถึงตูก็เอาคำว่าเอามาก่อนก็ได้อะนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างนะคะ muss เอาคำว่า muss เหมือน ich เนี่ยมาไว้เลย du er sie es ก็เหมือนกัน เสร็จแล้ว ich muss du ก็เติม t เข้าไป เพราะมันจะต้องลงท้ายด้วย st จำได้นะคะ เห็นนะ ส่วน er s c นะคะ จะใช้ muss ลืมบอกอีกอันหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเราก๊อปมาจากที่เรียนมา ถูกไหมคะ เราก๊อปมาจากที่เรียนมา แต่เมื่อเจอ Modalverben นะคะ แต่ถ้าเราเจอ Modalverben ปุ๊บ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึง คือคำเพิ่มตรงนี้นะ เดี๋ยวเพิ่งจะลากสีดำให้เห็นชัดนะคะ มันจะเพิ่มคำว่ามันเข้ามา มันเนี่ย เป็นพึ่ง พึ่งจะหมายความถึง การที่พูดเอ่ยถึงอะไรสักอย่างหนึ่งโดยไม่ได้เจาะจงอะไรนะคะ มันคัน คือมันสามารถที่จะทำสมมุตินะ มันมุส คือ มันต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้คำว่ามัน เดี๋ยวเรามาดูว่าประโยคไหนที่เราใช้คำว่ามันได้บ้างนะคะ Modalverben กริยาเสริมหรือกริยาช่วย มี 6 คำบวก möchten เราจะเพิ่มในตารางสรรพนามเนี่ยเข้าไปคำว่ามัน จะใช้เหมือนช่อง R S C นะคะ ช่องนี้นะ โอเค ทุกคนเพิ่มในตารางของตัวเองแล้วนะ ต่อมา วิธีการท่องนะคะ อย่างเช่น ich muss du musst er muss es muss sie muss man muss นะคะ เขาผู้ชายต้อง เพศชายต้อง เพศกลางต้อง มันต้อง sie เขาผู้หญิงต้อง เพศหญิงต้อง มัน muss ก็คือการที่เอ่ยถึงพูดนะคะ ไม่เจาะจงใครเนาะ ไม่เจาะจงว่าใครอะไร แต่มันเป็นอะไรที่ต้องทำนะ เดี๋ยวเราไปดูการแต่งประโยค มันนะคะ ใช้คำว่ามัน ต่อมาเรามาดูรูป wir ihr sie sie อันเนี้ยเหมือนเดิมนะคะ เราจะเอามาจากข้างบนเลย เอามาจากช่อง infinitive กริยาช่องที่ 1 ใส่เข้ามาก่อน จุ๊บ จึ๊บ นะคะ จึ๊บ แล้วก็จะมีตรง ihr ที่ต้องตัด an ทิ้ง จำได้ไหม ihr ที่ต้องตัด an ทิ้งและเติม t เข้าไป เสร็จแล้วนะคะ Ich muss du musst นะ Er es sie man muss wir müssen ihr müsst sie sie müssen นะ ต่อมา wollen wollen ich will เห็นไหมเปลี่ยนไปเลยนะคะ เป็นสีแดงนะ du ก็ก๊อปมาจากอีกก่อนนะคะ ดูแน่นอนอยู่แล้วต้องเติม st นะคะ ส่วน er es sie man เนี่ยจะใช้เหมือน ich ได้ละเรียบร้อยในการเขียนตารางท่องสำหรับตัวเอง wir ihr sie sie เราก็เอา wollen เนี่ยแหละมาเลย จึ๊บ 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 นะคะ wollen จะมีการเปลี่ยนแปลงตรง ihr อีกหนึ่งครั้ง ก็คือตัด an ทิ้งปุ๊บใส่ t เข้าไป เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตาราง Modalverben 3 คำแรกก่อนนะคะ กริยาช่วยกริยาเสริมนะ Modalverben können สามารถ müssen ต้อง wollen ต้องการหรืออยากจะทำอยากจะได้นะคะ เรามาท่อง wollen กันอีกหนึ่งครั้ง ich will ฉันจะนะคะฉันจะนะ Du willst คุณจะนะจะอะไรจะต้องการอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเรามาดูการแต่งประโยค Er es sie man will นะพวกเขาพวกไม่ใช่พวกเขาคือเป็นเอกพจน์นะ ช่องเนี้ยเป็นเอกพจน์แต่เพิ่งชอบพูดถึงพวกเขานะคะ เขาผู้ชายเขาผู้หญิงเพศเนี่ยแบ่งไปเลยนะคะ will ใช้ will นะคะ wir wollen ihr wollt sie sie wollen เรียบร้อยค่ะ ตาราง Modalverben สรุปก็คือ Modalverben มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ich du er es sie man เห็นนะคะ มา คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ จดและส่งมาให้พึ่งดูในกลุ่มเหมือนเดิม หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เหตุผลที่พึ่งอยากให้ทุกคนจดก็เหมือนเดิม เพราะว่าทุกคนจะได้มีการส่วนร่วมในการเรียน ไม่ใช้แค่การฟังอย่างเดียว จะได้มีการเขียนด้วย คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาต่อ Modalverben อีก 4 ตัวที่เราจะพูดถึง